สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนวัฒน์งามเจริญครับ ชื่อเล่นชื่อตังครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/2ครับ จากโรงเรียนบ้านเขาหินนิกรราชบำรุงครับ จากแต่ก่อนผมน้ำหนัก 76 โลครับ ผมหันมาเล่นกีฬากินผักและออกกำลังกายครับ จนตอนนี้น้ำหนักผมลดเหลือ 71 โลครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกิจกรรมที่ผมทำในแต่ละวันครับ กิจกรรมที่หนึ่งนะครับ เป็นกิจกรรมปลูกผักรับประทานเองนะครับ ซึ่งที่เห็นทั้งหมดเนี่ยตัดไปแล้วรอบนึงนะครับ เป็นกิจกรรมที่เสริมให้เด็กกินผักและผลไม้มากเพิ่มขึ้นนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมต่อไปกันเลยนะครับครับ อันนี้เป็นกิจกรรมที่2นะครับ เป็นกิจกรรมปลูกผักไร้ดินครับ ที่ทางโรงเรียนจัดทำขึ้นครับ เพื่อส่งเสริมให้คนมีน้ำหนักเกิน มาทำกิจกรรมนี้และแบ่งผักส่วนหนึ่งไปขาย และนำผักส่วนหนึ่งไปรับประทานที่โรงอาหารครับ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมต่อไปกันเลยนะครับไปครับ นี่เป็นกิจกรรมทานอาหารกลางวันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าวันนี้ทานกับอะไรนะครับ เมนูอาหารวันนี้มี ผัดลูกชิ้นปลาใส่ถั่วฝักยาว แกงเลียงครับ มีผัก มีฟักทอง มีแครอทแล้วก็มีถั่วฝักยาวกับพริกหยวกนะครับ มากินกันเลยครับ นี่เป็นกิจกรรมเล่นกีฬาในเวลาว่างนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับ เอาวะ กิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย เช่น กิจกรรมเต้นอาราบิกทุกเช้า กิจกรรมเล่นกีฬาในคาบพละ และกิจกรรม 10 นาทีชีวิตมีสุข จาก ผมคิดว่า กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดี และควรส่งเสริมให้มีต่อๆไป เพราะจะช่วยให้เด็กมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง จากเด็กที่ไม่เคยกินผักอาจจะหันกลับมากินผักก็ได้ จากกิจกรรมนี้ผมขอ จบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ